สวัสดีครับ Apple ยังคงมีเซอร์ไพรส์อย่างต่อเนื่อง เพราะอยู่ๆ ก็ปล่อย iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง มาให้อัปเดตกัน พร้อมปล่อย Apple Intelligence ซึ่งเป็น เอ ไอ ของ Apple มาให้ทดสอบกันแล้วครับ และยังมาพร้อมกับคุณสมบัติในการบันทึกเสียงการโทรที่หลายคนรอคอยด้วย เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ แต่ตอนนี้ปล่อยออกมาในเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาบน iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max เท่านั้นนะครับ เครื่องในรุ่นอื่นๆ ยังไม่ปล่อยออกมาครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับสำหรับ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบแปด Beta สี่ เวอร์ชันสอง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เวอร์ชันใหม่นี้จะชนอัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง บน iPhone สิบห้า Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นนิด ๆ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นพอสมควร ความเร็วโดยรวมเพิ่มขึ้น จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบห้า Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอป เพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริง ๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบห้า Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ ที่ สี่เปอร์เซ็นต์เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ iOS สิบแปด Beta สี่ เวอร์ชันสอง ใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง บน iPhone สิบห้า Pro Max ความเร็วเพิ่มขึ้น แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังประหยัดดีนะครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง เพื่อนๆที่ใช้ iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max ที่ลงทะเบียนนักพัฒนาเอาไว้ แล้วอยากลองอยากทดสอบ Apple Intelligence อัปเดตกันต่อได้นะครับ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สอง มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ